ครับเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ก็ยังไม่ดับสิ้นเชิงก็ไปเป็นพรหม ครับไม่กลับมาโลกมนุษย์อีกแต่ถ้ายังเป็นโสดาบันยังกลับมาได้อยู่นะครับอาจจะมาตรัสรู้บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าได้อยู่ครับเพราะฉะนั้นแม้แต่เจ้าชายสิทธัตถะก็ไม่เคยเป็นอนาคามีแต่จึงมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะได้ แล้วพอก็บรรลุแล้วก็ปฏิบัติธรรมแบบสามัญชน แบบปุถุชน จนได้บรรลุ
เพิ่นเดี๋ยวว่ามานั่ง
ธุระที่หนึ่งคือคันถธุระคือการศึกษาเล่าเรียน
ครับ
ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ทรงจำแล้วก็ไปถ่ายทอดไปเทศได้
หลวงพ่อซื้อหยัง
แต่พวกเราไปเทศพยายามนำเอาหลักธรรมในทางพุทธศาสนา
โอ้ฟังแต่ ซื้อสองตัวกัน
สำคัญคือในนวโกวาทนี่แหละ
เอาเดี๋ยวเขาจะประชุมอยู่วัดตัว
หมวด2หมวด3หมวด 4แล้วไปแสดงธรรมได้เลย
สี่คนบ่ วันที่7มาอยู่
ทำให้จบออกพรรษาสมัยก่อนเขามี
ครับคนละมันสิมาสันเพชรหลวงพ่อบ่ละ
ธรรมเนียมว่า เมื่อใกล้ๆออกพรรษาพระใหม่ที่บวชเข้ามาจะต้องไป
ลงเวียน 8 โมงฮอด9 โมงเนาะ
แสดงธรรมโปรด พ่อโยมพ่อโยมแม่
ครับ
แล้วพ่อแม่เณรก็ไปได้ติดตามพระใหม่ไป
ครับมาสันเวียนพุ่นละ
ก็ไปเทศโปรดโยมพ่อโยมแม่
เดี๋ยวชวนหลวงพ่อแล้วบอกเราแล้วล่ะ
ก็เรามีเวลาก็เลยไปบางทีเราไปเองก็ค่อยอ่าน
โอ้ต้นไม้น่ะ
ว่าอ่านว่าอย่างไรอย่างไร
กุดเก่าแม่นบ่ผม
แต่เชิญพระใหม่แนะแนวเพราะบางทีพ่อแม่อ่านถนัดอ่านภาษาไทย
โอ้เอาเดี๋ยวจะหาอยู่กุดพุ่นล่ะ
เราเรียนบาลีก็ถนัดภาษาบาลีก็สามารถเขียนก็ได้ เป็นก็มีการเทศโปรดโยมพ่อโยมแม่ก่อนออกพรรษาหรือออกพรรษาแล้ว เพราะว่าการบวชจะทำให้เกิดพ่อแม่เกิดสัมปทาสี่ประการนั่นก็คือศีลสัมปทา ทำให้มีความด้วยสัมปทด้วยศีลมากขึ้น มีศีลมีธรรมมากขึ้น สองทำให้เกิดเป็นศรัทธาสัมปทาคือความเกิดความเชื่อมั่น ในพระรัตนตรัยมากขึ้น แม้แต่เชื่อมั่นในพระภิกษุสงฆ์มากขึ้น โดยมองข้ามว่าไม่ใช่ลูกของเราแต่เป็นพระ มองเป็นพระสงฆ์จะกล้ากราบถ้ามองว่าเป็นลูกก็จะไม่กล้ากราบแต่มองว่าเป็น พระสงฆ์ก็เลยกล้ากราบก็คือเกิดศรัทธา
ครับ
ที่สามเกิดจาคะสัมปทาก็คือการบริจาค
เห็นอยู่ ในแผ่นเฟซหลวงพ่ออยู่
ก็จะเกิดการบริจาคเพื่อมาสร้างเสนาสนะสวรอยู่ภายในวัดส่งเป็นโจรเช้าเพลเรียกว่าพ่อแม่ก็ได้เข้าวัดมากขึ้น
ในคณะสงฆ์อยู่
นะครับในจังหันจังเพล ในรักษาศีลบางคนอาจจะไป จำศีลในวันพระช่วงพรรษาก็เป็นเกิดเป็นอานิสงส์จากลูกชายที่บวชเข้ามา อย่างที่สี่ก็จะเกิดเป็นปัญญาสัมปทา ก็คือเมื่อพระลูกชายได้ศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยแล้ว ชัดเจนแล้วก็ไปนำแสดงโปรดคุณพ่อโยมแม่ทำให้โยมพ่อแม่มีปัญญามากขึ้นได้สติได้ปัญญามากขึ้น ก็อยากได้ชื่อว่าเป็นผู้ตอบแทนพระคุณบิดามารดาได้อย่างดีที่สุดก็เกิดจากคันถธุระ นะครับฉะนั้นเราจะได้เรียนนักธรรมชั้นตรีโทเอกถ้าวันนั้นก็เรียนนักธรรมชั้นตรีแล้วก็สอบก่อนออกพรรษา แล้วก็จะมีการติวเข้มอบรมพระนวกะก่อนที่จะสอบด้วย ฉะนั้นครูก็จะต้องไปเพิ่มเติมพิเศษปิดท้ายรายการก่อนสึก นะครับแต่เบื้องต้นนี้ก็ให้ศึกษารู้กับครูบาอาจารย์ก่อนกับเจ้าวาดก่อนแนะนำพร่ำสอน วิธีต่างๆข้อที่ควรงดเว้นอย่างเรื่องปาราชิก4สังฆาทิเศษ13ก็พยายามกำกับกำชับกำชับสำคัญคือ เรื่องยาเสพติดนะเรื่องยาเสพติดนะครับ ยาเสพติด ทำอย่างไรที่เราจะไม่เจอ ตอนนี้ในอำเภอหนองเรือไปตรวจแล้ว 3-4 อำเภอ 3-4 ตำบล ไปเจออยู่1ตำบลวัดเดียว2รูป วัดเดียว2รูป ได้สึกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งก็พอบำบัดเยียวยาได้ นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ไปถึงตำบลไหน ตำบลบ้านปงน่าจะเป็นสุดท้ายว่าปิดจอบที่ตำบลบ้านปงเนาะและตำบลบ้านผือบุระโซนสุดท้าย นะครับก็มีตรวจเขาก็ตรวจตาตามถนนทางแต่พระก็ต้องเข้าไปตรวจมันมีข่าววันหนึ่งครับที่อำเภอเมือง เจ้าวาดต้องระมัดระวังเลยนะครับ หลวงพ่อเจ้าวาดที่มีพระใหม่บวชเข้ามาด้วย หรือจะเป็นพระเก่าแล้วก็ตามเนี่ย ต้องระมัดระวังเพราะมีเขาตรวจเจออยู่ที่อำเภอเมืองวัดหนึ่ง เจ้าวาดก็มีฉี่สีม่วงด้วย ที่เพชรบูรณ์ก็มีฉี่สีม่วงรักษาการแทนเจ้าวาด ถามว่าระดับเจ้าวาดทำไมถึงมีฉี่สีม่วง นะ มีคล้ายๆกันก็คือ โดนพระใหม่เล่นงาน โดนพระใหม่ ลอบวางยา หลอกวางยาว่าหลวงพ่อเราทรงบ่คึกคักบ่สดชื่น พระใหม่เลยหลวงพ่ออยากสดชื่นว่าผมจะหายาสมุนไพรพิเศษให้ ก็เลยเอายาบ้านบดแล้วผสมลงในน้ำชาให้ดื่ม เอาเทือละขาทำไหนไม่ได้กินเทือละขาหนึ่ง เอาใส่เทือละขาพอใส่พอสองขาว่าซั่นว่าเอาขาหนึ่งย้อนลงในน้ำร้อนน้ำชาเจ้าว่า ฉันประจำติดอกติดใจ ฉันแล้วมันบ่ล้าบ่เมื่อย ทำวัดกับบ่เมื่อยกวาดเดินวัดกับบ่เมื่อยแต่ก่อนใส่เจ้าพาลูกวัด พอได้ฉันยาวิเศษจากความไม่หรอกคือคักสดชื่นขึ้นมาทันทีมาในขนาด ทำวัดเคยทำ30 นาทีหรือทำ3 ชั่วโมง เป็นได้ยาดีวันเนาะ แต่ผลต่อมาก็เลยกลายเป็นว่ามีฉี่สีม่วง แล้วถามเขาว่าไม่เคยเสพบ่เคยเสพบ่เคยสูบบ่เคยเฮ็ดแบบนั้น สืบไปสืบมาก็ถึงได้ทราบว่า ลูกน้องนี่แหละก็ไปเพาะไหมเอาใส่ในน้ำชาในน้ำร้อนน้ำชาให้กิน เกิดไม่รู้ก็จะเป็นยาบำรุง จะเห็นมั่นในสดชื่นเนาะ มีรูปหนึ่งที่ทางตำบลโนนทองเหมือนกันที่ได้สึกไปเจ้าว่าก็เพราะอย่างนี้แหละ เห็นพระไม่เสพ เขาเลยบอกว่าหลวงพ่อปวดแข้งปวดขาลองเสพมันจะเศร้าปวดสันว่าเศร้าปวดก็เลยไปเอาน้ำลูกน้อง อันนี้โยมเพิ่นเรื่องเขาซึกเป็นละ แต่ก่อนเขาพรรษาปีกา ตั้ง20 กว่าพรรษา 20 กว่าพรรษา จะมีโรคก็คือเกี่ยวกับโรคปวดแข้งปวดขา มีโรคประจำตัว พอฉันอันนี้เข้าไปก็ดีขึ้น ที่แรกเราก็ปฏิเสธ พอเขาถามเขาก็ยอมรับว่าได้เสพแต่เสพเพื่อจะบรรเทาความปวด บรรเทาความปวด แต่บ่ปวดมันก็ยังบ่มีว่าจะไปหากินเนาะ แต่เขาบีบแน่ เขายังไปเชื่อมไปบีบให้แน่ ว่าจะไปฉีดยาที่บ้านฝาง ที่บ้านฝางมีหมอ หมอกระดูกหมอเส้น เขาเบิ่งแต่ว่าตึงทับมันอักเสบ ก็ได้ฉีดยาด้วย ฉันยาด้วย แต่พอดีขึ้นยังไปพบไหม แต่ก็ดีนะเขา